สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาติดตามการอัปเดตสภาพอากาศกันต่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ พฤษภาคมนะครับ กับทรงพลลมฟ้า ซึ่งเรามาดูในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาประมาณตอนเที่ยง การก่อตัวของกลุ่มเมฆก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้และพื้นที่อ่าวไทยรวมถึงทะเลอันดามันเป็นส่วนใหญ่สำหรับอีสานตอนล่างก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเพิ่มขึ้นรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็มีฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนเกิดน้ำป่าไหลหลากหลายจังหวัดนะครับอย่างเช่นอำเภอแม่สายก็เกิดน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นซึ่งมาดูลม แปดร้อยห้าสิบ เอ็กโตพาสกาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องดูตามลูกศรสีแดงส่วนไทยตอนบนเนี่ยลม แปดร้อยห้าสิบ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยังไม่แรงมากแต่มีการพัดยกของลมระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้พัดยกเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอีสาน และพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นอีสานล่างอีสานบนรวมถึงภาคเหนือต้องระวังนะครับดูตามลูกศรสีเหลืองลมมันตวัดขึ้นไปแล้วมีโอกาสที่จะเกิดการพัดสอบของลมระหว่างลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ลงมาจากจีนและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการตวัดนะครับจากลมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง ซึ่งมาดูในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็จะพบว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมภาคใต้ด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่องดังนั้นภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับต้องระวังเรื่องฝนตกหนักคลื่นลมแรงเอาไว้ด้วยส่วนไทยตอนบนเนี่ยเราสังเกตว่าลมตะวันตกเฉียงใต้เขาปกคลุมนะครับแล้วเขาก็ตวัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมไทยตอนบนดูตามลูกศรสีเหลือง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากมีร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่ ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างส่วนลูกศรสีเหลืองก็คือลมฝ่ายตะวันออกลูกศรสีแดงก็คือลมฝ่ายตะวันตกนั่นเองครับ เรามาดูในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมกันต่อนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมภาคใต้ด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่องและมรสุมก็มีการตวัดนะครับเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมไทยตอนบนดังเพราะมันจะเกิดลมพัดสอบนะครับระหว่างลมตะวันตกกับลมตะวันออกเฉียงใต้มาดูในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับก็จะพบว่าลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็ยังคงปกคลุมไทยแต่จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตวัดเป็นลมใต้ปกคลุมไทยตอนบนแทนดังนั้นลมตะวันตกเฉียงใต้เมื่อตวัดเป็นลมใต้เขาจะนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมไทยตอนบนสำหรับบริเวณอ่าวเบงกอลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมหย่อมลูกนี้แหละครับเป็นตัวการสำคัญเลยที่สาดความชื้นสาดมรสุมเข้าสู่ไทยส่วนในวงกลมสีดำนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ซึ่งมาดูในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลาง ส่วนไทยตอนบนก็จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมเสวตปกคลุมแบบเต็มเปี่ยม ดังนั้นโอกาสการเกิดฝนส่วนใหญ่มันก็จะไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือตอนกลาง ภาคกลางฝั่งตะวันตก และพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ เพราะเป็นด้านรับลมมรสุม ส่วนอีสานเนี่ยสังเกตว่าลมเริ่มอ่อนลงไปนะครับ เพราะลมตะวันตกส่วนใหญ่จะเริ่มไปเลี้ยงตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอล และสุดท้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยเขาขึ้นฝั่งนะครับในพื้นที่ประเทศอินเดียตอนบน กำลังของเขาก็จะเริ่มอ่อนลง แล้วมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาก็จะมีการหักเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเรา ดังนั้นไทยเราเนี่ยฝนก็จะไปกองอยู่หนักมากๆนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคเหนือฝั่งตะวันตก ต้องระวังนะครับมรสุมสาดเข้ามา แล้วปะทะกับชายฝั่งปะทะกับภูเขา ดังนั้นเกิดฝนแน่นอนนะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ลม ห้าร้อย ก็จะพบว่ามีการหมุนวนของลมค่อนข้างสูงในพื้นที่อ่าวไทย ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่ที่มีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ ส่วนไทยตอนบนก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือร่องมรสุม ดังนั้นลมฝ่ายตะวันออกก็จะปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทุกคนลองคิดภาพตามครับ ไทยตอนบน ลมล่างก็เป็นลมฝ่ายตะวันออก ลมบนก็เป็นลมฝ่ายตะวันออก ส่วนภาคใต้ ลมล่างก็เป็นลมตะวันตก ลมบนก็เป็นลมตะวันตก ดังนั้นเนี่ยลมล่างกับลมบนเขาจะเหนี่ยวนำซึ่งกันและกัน เสี่ยงมากๆนะครับที่จะมีฝนตกค่อนข้างกระจายตัวในช่วง ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วน ยี่สิบห้า เนี่ยก็เหมือนกันกับวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ก็จะมีร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง ดังนั้นลักษณะอากาศก็เหมือนกัน ก็คือลมตะวันตกเนี่ยปกคลุมภาคใต้ ส่วนไทยตอนบนก็จะเป็นลมฝ่ายตะวันออก สำหรับบริเวณแนวร่องมรสุมไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง รวมถึงภาคใต้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับ เพราะอัตราการลอยตัวของอากาศค่อนข้างสูง เนื่องจากมีการหมุนวนของลมบนนะครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างๆเนี่ย ลมบนเขาก็อ่อนลงไป เพราะตัวร่องมรสุมเขาขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ ภาคกลางตอนล่าง อีสานล่าง ภาคตะวันออกมากขึ้น แล้วลมมันก็จะไปเลี้ยงตัวของหย่อม ทำให้ ยี่สิบหก พฤษภาคมเนี่ยพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างๆนะครับโอกาสการเกิดฝนก็จะเบาลงไปบ้างส่วนไทยตอนบนฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพื้นที่ภาคใต้การตกของฝนก็ลดลงไปส่วนไทยตอนบนยังมีโอกาสมีฝนตกระหว่างลมตะวันตกกับลมตะวันตกเฉียงใต้จากการเหนี่ยวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ก็จะพบว่าลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ส่วนไทยตอนบนก็จะเป็นลมใต้ปกคลุมกับลมตะวันออกเฉียงใต้ดังนั้นไทยตอนบนในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยต้องระวังมีฝนตกได้นะครับและสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า พื้นที่ภาคใต้เป็นลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมและมีลมตะวันตกเข้ามาปกคลุมด้วยเพราะหย่อมเขาขึ้นฝั่งดังนั้นลมตะวันตกเขาก็จะหักมาในพื้นที่ภาคใต้ และลมฝ่ายตะวันออกก็ปกคลุมอยู่ดังนั้นลมสองทิศทางก็จะมีการบรรจบกัน ส่วนไทยตอนบนก็จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมใต้อ่อนๆปกคลุม และลมตะวันตกเข้ามาพบพอดีดังนั้นก็มีการพัดสอบของลมทันที ระวังทั่วไทยฝนตกค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตกหนักสุดๆเนี่ยก็จะอยู่ในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ ส่วนพื้นที่ไทยตอนบนฝนตกได้ทุกจังหวัดนะครับตกหนักๆเนี่ยก็จะอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ส่วนภาคเหนือมีฝนตกปานกลางเกือบทุกจังหวัดและตกหนักบางจังหวัดดูตามจังหวัดที่ผมขึ้นให้นะครับถ้ามีสีแดงในจังหวัดของท่านเท่ากับว่ามีฝนตกหนักถ้ามีสีเหลืองในจังหวัดของท่านเท่ากับว่ามีฝนตกปานกลางถ้ามีสีเขียวในจังหวัดของท่านเท่ากับว่ามีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ส่วน ยี่สิบห้า พฤษภาคมฝนตกหนักๆเนี่ยก็จะอยู่ในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ตกเล็กน้อยก็จะอยู่ในจังหวัดตรังรวมถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องระวังนะครับ ส่วนไทยตอนบนส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยและตกหนักในจังหวัดจันทบุรี ตราด ชลบุรี ระยอง และจังหวัดปราจีนบุรี ส่วนอีสานส่วนใหญ่จะเป็นฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางตกหนักบ้างในพื้นที่อีสานกลางกับอีสานบนในจังหวัดขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ภาคกลางนะครับ ภาคกลางตอนล่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางดูตามสีเป็นสีเขียว ส่วนภาคกลางตอนบนกับภาคเหนือตอนล่างต้องระวังนะครับมีสีเหลืองผสมกับสีแดง สำหรับ ยี่สิบหก พฤษภาคม ภาคใต้ฝนตกลดลงนะครับตั้งแต่นครศรีลงไปส่วนภาคใต้ตอนบนมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในจังหวัดภูเก็ตระนองพังงาชุมพรประจวบนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ส่วนไทยตอนบน พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยฝนตกตามชายฝั่งนะครับบริเวณจังหวัดชลบุรีจันทบุรีตราดและระยอง และฝนตกหนักๆก็จะอยู่ในอีสาน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู นครพนมและจังหวัดเลย ส่วนภาคกลางตอนบนและภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนตกหนักบางจังหวัดนะครับในจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดตากจังหวัดแพร่และจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับต้องระวังด้วย รวมถึงจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่นะครับ สุดท้าย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ฝนส่วนใหญ่ตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าเป็นสีแดง ส่วนอีสานบนก็มีฝนตกในจังหวัดบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพู ภาคเหนือตอนล่างมีฝนตกในจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยพิจิตร ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกหนักในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดน่าน ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตปริมาณน้ำฝนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ